หมอทุกคนยืนล้อมเตียง สายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชีพจรของซีอีโอใหญ่แห่งบริษัทเงินล้านเต้นแผ่ว หน้าจอหัวเตียงกระพริบสัญญาณเตือนจางๆ กลิ่นยาฆ่าเชื้อปนกลิ่นพลาสเตอร์แผลในห้องปลอดเชื้อ อากาศเย็นเฉียบจนรู้สึกหนาวในกระดูก หมอเวรหญิงพยายามกดจุดชีพจรอีกครั้ง ไม่มีอะไรตอบสนอง ผู้บริหารหลายคนยืนรออยู่หลังประตูกระซิบกระซาบด้วยสีหน้าหวาดกลัว หมอคนหนึ่งหันไปพยักหน้าอย่างเหนื่อยล้า เราทำดีที่สุดแล้ว เสียงเย็นชาเหมือนเสียงสุดท้ายก่อนความตาย แต่แล้วเสียงเปิดประตูเบาๆดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้อง แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เธอสวมเสื้อยืดเก่าๆมีรอยขาดตรงไหล่ เด็ก3คนจับชายเสื้อแม่แน่นตาโตจ้องดูทุกอย่างอย่างเงียบงัน เธอเดินเข้ามาแม้จะถูกพยาบาลห้าม เข่าของฉันขอให้ได้แตะเข่าของเขาแค่ครั้งเดียว เธอพูดด้วยเสียงสั่นแต่มั่นคง ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครขัดขวาง อาจเพราะทุกคนหมดหนทาง เธอคุกเข่าลงข้างเตียง ฝ่ามือหยาบกร้านวางลงบนเข่าของชายป่วย สัมผัสอุ่นๆแผ่กระจายจากปลายนิ้ว ร่างของซีเริ่มกระตุกเบาๆ เสียงชีพจรบนหน้าจอเริ่มดังถี่ขึ้น หมอหันขวับกลับไปมองจอ หัวใจกลับมาเต้นแล้ว เสียงตะโกนจากหมอชายทำให้ทั้งห้องชะงัก เด็กหญิงคนเล็กกอดขาแม่แน่น ขณะที่แสงแดดยามเย็นส่องลอดหน้าต่าง ตกกระทบใบหน้าของชายที่นอนนิ่ง ขยับเปลือกตาช้าๆ เสียงครางเบาๆดังขึ้นจากริมฝีปากเขา แม่แม่อยู่ไหน แม่เลี้ยงเดี่ยวชะงักน้ำตาคลอเบ้า ชลืมตามองเธออย่างเลื่อนลอย ก่อนที่เขาจะสบตาเด็กชายคนโต มือที่สั่นเทาของเขายกขึ้นช้าๆ สัมผัสแก้มเด็กอย่างแผ่วเบา แต่ทันใดนั้น ดวงตาของเขาเบิกโพลง ร่างกายเริ่มสั่นแรงขึ้น หมอกรูเข้ามาอีกครั้ง เครื่องเตือนดังสนั่นทั้งห้อง แสงไฟกระพริบเหมือนห้องจะถล่ม แม่เลี้ยงเดี่ยวยืนแข็งอยู่ข้างเตียง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เย็นเยียบเลื้อยผ่านผิวมือ ไม่ใช่เลือดไม่ใช่เหงื่อ เป็นความมืดบางอย่าง มีชีวิต เธอหันไปมองลูกทั้งสาม เด็กหญิงคนกลางสั่นสถานดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกมุมห้อง ไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันเรียกชื่อเธอ ทีละพยางค์เธอหายใจไม่ออก เหมือนมีมือมารัดลำคออย่างช้าๆจากด้านใน ทุกคนในห้องมองมาที่เธอ แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลย แม่เลี้ยงเดี่ยวถอยหลังหนึ่งก้าว ขาเธอสั่นราวกับจะทรุด เด็กชายคนโตจับมือเธอไว้แน่น แต่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ลูกชายของเธออีกแล้ว ดวงตาคู่นั้นไม่มีแววชีวิต มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ลึก ดำ เย็น เหมือนหลุมศพที่ยังเปิดอยู่ เธอหันกลับไปที่เตียง ซีโอหยุดหายใจอีกครั้ง เครื่องวัดชีพจรแบนราบเป็นเส้นตรง แต่ร่างของเขายังขยับ นิ้วมือทั้ง10เกร็งเหมือนกรงเล็บ ฟันกัดแน่นจนเลือดซึมจากมุมปาก หมอหญิงก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ พยาบาลร้องเสียงหลง แต่เสียงทั้งหมดกลืนหายไป เหมือนถูกดูดเข้าในหลุมลึก มีบางสิ่งเริ่มลอยขึ้นจากพื้นห้อง เงาสีดำไร้รูปร่าง แต่มันเคลื่อนไหว ลอยช้าๆเข้ามาหาเธอ แม่เลี้ยงเดี่ยวกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เด็กหญิงคนเล็กกรีดร้อง แต่เสียงเธอฟังดูแปลกประหลาด สูงเกินไป ค่อยๆกลายเป็นเสียงอื่น เหมือนสัตว์ครางในความมืด เธอกระชับลูกทั้งสามไว้แน่น แต่ทุกอย่างในอ้อมแขนของเธอไม่เหมือนเดิม ผิวพวกเขาเย็นเฉียบ ไม่มีลมหายใจ ไม่มีแม้แต่เสียงสะอื้น เธอรู้ทันทีว่าลูกของเธอไม่ใช่คนอีกต่อไป บางอย่างมาแทนที่ และมันยังอยู่ในห้องนี้ กำลังเฝ้าดูเธอ ใกล้ ใกล้มากจนเธอได้กลิ่น กลิ่นเหมือนเนื้อเน่า กลิ่นเหมือนเลือดที่แห้งกรังบนผนังโบราณ เธอพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่ขาไม่ขยับ หัวใจเธอกำลังจะหยุด ดวงตาของซีโอบนเตียงลืมขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่สายตามนุษย์ เธอเห็นมันทั้งหมดในชั่วพริบตาเดียว อดีตของเขา บาปทั้งหมด ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และสัญญาที่เขาให้ไว้กับสิ่งที่ไม่ควรถูกเอ่ยนาม มันต้องการรางวัลของมัน และเธอคือผู้ที่เปิดประตู ด้วยมือของเธอเอง สัมผัสเข่านั้น ไม่ใช่การรักษา แต่คือการเชื้อเชิญ พื้นห้องเริ่มสั่นไหวเบาๆใต้ฝ่าเท้าของเธอ เหมือนบางสิ่งกำลังตื่น เหมือนโลกทั้งใบหายใจพร้อมกันในจังหวะบิดเบี้ยว หลอดไฟเหนือศีรษะกระพริบแรง แสงขาวแปรเปลี่ยนเป็นแดง แดงเหมือนเลือดสด เสียงเครื่องวัดชีพจรแปลกประหลาด ไม่ใช่เสียงหัวใจของมนุษย์อีกต่อไป เป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตอีกประเภท ซีโอนนิ่งแต่เงาของเขาบนผนังขยับได้เอง เงานั้นค่อยๆลุกขึ้น สูงขึ้น ยืดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แม่เลี้ยงเดี่ยวมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต้นถี่ ลมหายใจกลายเป็นไอขาวในห้องเย็นจัด เด็กหญิงคนเล็กกุมหัวร้องไห้ แต่เสียงเธอถูกกลืน ไม่เหลือแม้แต่เสียงสะอื้น เด็กชายคนโตเงยหน้าขึ้นมองแม่ และพูดคำที่เธอไม่เคยสอน แม่ไม่ควรมา เสียงของเขาไม่ใช่เสียงของเด็ก ลึก เย็น เหมือนลมที่พัดมาจากสุสานที่ถูกลืม แม่เลี้ยงเดี่ยวถอยหลังอีก แต่หลังชนกับผนังห้อง เย็นๆจนนิ้วมือชา เธอยกมือขึ้นจับไหล่ลูกอย่างสิ้นหวัง แต่ไม่มีไหล่ให้จับ ร่างของเด็กหายไป เหลือเพียงเงาดำที่ยืนอยู่ตรงหน้า แสงไฟวูบดับ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงกระซิบจากทุกมุม ไม่ใช่ภาษาใดที่เธอเคยได้ยิน แต่เธอเข้าใจ มันบอกว่า เธอเป็นของเราแล้ว จากมุมห้อง มือสีดำยาวเหยียดค่อยๆคลานออกมาจากเงา เลื่อยไปตามพื้น เร็ว เงียบ ราวกับมันไม่แตะต้องโลกใบนี้เลย มันพุ่งตรงมาที่เธอ และเธอไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป มือสีดำยาวกระชากแขนของเธออย่างแรง เธอร้องออกมาแต่เสียงของเธอหายไปทันที เหมือนมีแรงกดทับร่างเธอ เย็น เย็นจนกระดูกแทบแตก มือที่จับแขนเธอคลายออก แต่ความรู้สึกที่เหลือยังคงอยู่ เหมือนมีกระแสไฟฟ้ารุนแรงวิ่งผ่านร่างเธอ เธอไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนถูกตรึงอยู่ในที่เดียว บางสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเริ่มพุ่งเข้าใส่ ร่างของมันไม่มีความหนักเบา แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนทับด้วยภูเขา เธอมองไปข้างหน้า พบว่าเงาสีดำเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ชายที่เธอเคยเห็นในภาพถ่ายเก่าๆ มันคือซีอีโอของบริษัท แต่ไม่ใช่คนเดียวกันที่เธอเคยรู้จัก สีหน้าของเขาว่างเปล่า ดวงตาคู่นั้นไม่มีแววมนุษย์ มันดูลึก ดูลอยในมิติที่แปลกประหลาด เขาหันหน้าไปทางเธอ แล้วพูดด้วยเสียงต่ำแหบแห้ง ไม่ใช่แค่ชีวิตที่ฉันจะได้ แต่คุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เธอไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย แม้แต่คำพูดก็กลายเป็นแค่เสียงที่เงียบหาย เธอเห็นว่าเงานั้นเริ่มขยายออกไป กลืนทุกสิ่งรอบตัว เริ่มจากผนัง กระจกร้าว กระแทกเสียงดัง และเสียงนั้นก็กลายเป็นเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน มันเป็นเสียงที่เหมือนการหายใจของหลายๆคนรวมกัน ซึ่งดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ไม่มีที่ซ่อน ไม่มีที่หลบ และมันกำลังคืบคลานเข้ามาหาเธอ ใกล้ ใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ถึงลมหายใจ แม่เลี้ยงเดี่ยวรู้สึกถึงความเย็นที่สุดขั้ว เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่มีมนุษย์ ไม่ใช่โลกที่เธอเคยรู้จัก โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่มีชีวิตที่ไร้ขอบเขต และไม่มีที่สิ้นสุด ความมืดเริ่มขยายออกไป มันเหมือนกระแสน้ำที่ท่วมท้น กลืนทุกสิ่ง ท่วมท้นทุกการเคลื่อนไหว เธอไม่สามารถหายใจได้ เหมือนมีมือหลายมือบีบคอของเธอ มันไม่ใช่มือมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่เคยมีชีวิต แต่เป็นความว่างเปล่าที่มีรูปร่าง สัมผัสเย็นที่เหมือนความตาย เธอรู้สึกถึงแรงดึงที่ดึงร่างกายของเธอลง ลึกลงไปในหลุมมืด มันเป็นการดึงที่ไม่สามารถต้านทานได้ ความเจ็บปวดเริ่มสะสมในทุกส่วนของร่างกาย เหมือนมีก้อนหินหนักๆกดทับเธอ แต่เธอยังรู้สึกถึงความเย็น เย็นจนกระดูกเริ่มแตก เธออยากจะร้องออกมา แต่เสียงของเธอถูกกลืนไปในความมืด เหมือนเสียงทั้งหมดในโลกนี้หายไปหมด ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ ในห้องนั้น มีเพียงแค่ความมืด ที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง เธอไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้จะหนีไปไหน ไม่รู้ว่าจะรอดจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้หรือไม่ ทุกอย่างเงียบ จนกระทั่ง เธอได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบา มันยังไม่จบมันจะเริ่มต้นใหม่ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะดังจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันคือเสียงของบางสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง บางสิ่งที่เกิดขึ้นจากความมืด ที่กำลังจะควบคุมทุกสิ่ง รวมทั้งเธอ และทุกคนที่เคยอยู่ที่นี่ เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นชัดเจน เหมือนการกระซิบที่แฝงไปด้วยคำสั่ง แต่ก็เหมือนการปลุกให้ตื่นจากฝันร้าย มันยังไม่จบ เสียงนั้นดังก้องในหู เธอรู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกาย ทุกอนูของร่างกายเธอสั่นสะท้าน ไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่เป็นความกลัวที่ลึกเกินกว่าจะอธิบายได้ ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหมุน เหมือนการหมุนวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอไม่สามารถควบคุมความคิดได้ ทุกภาพที่ผ่านเข้ามาในสมองล้วนแต่เต็มไปด้วยความมืด ภาพของเด็กทั้งสาม ภาพของซีอีโอ ภาพของความตาย ภาพของเงาสีดำ แต่ในท่ามกลางความมืด เธอเห็นแสงสว่างริบหรี่ เป็นแสงที่เล็กมาก แต่มีพลังบางอย่างดึงดูดเธอให้เข้าไปใกล้ เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัว เหมือนบางสิ่งบังคับให้เธอเดินไป เดินไปตามทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกย่างก้าวทำให้เธอรู้สึกหนักหน่วง เหมือนกำลังเดินไปในหลุมลึก แสงริบหรี่เริ่มสว่างขึ้น แต่กลับไม่ใช่แสงจากโลกนี้ มันดูเหมือนแสงจากมิติที่แตกต่าง ไม่ใช่แสงที่เธอคุ้นเคย มันเป็นแสงที่ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอกำลังเข้าใกล้บางสิ่งที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ บางสิ่งที่กำลังรอให้เธอเข้ามา มันยังไม่จบ เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนเธอรู้สึกถึงความเย็นที่สัมผัสใบหน้าของเธอ เหมือนมีมือเย็นที่ลูบลงไปตามผิว และเธอรู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ มันจะพาเธอไปสู่การสิ้นสุดที่ไม่มีใครคาดคิด เธอก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว แต่ตอนนี้เท้าของเธอดูเหมือนจะหนักขึ้นทุกที เหมือนมีบางสิ่งที่ดึงเธอลงไปในความมืดที่ไร้ขอบเขต แสงริบหรี่เริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นแสงสีแดงเลือด แสงที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น เหมือนมันกำลังบีบคั้นให้เธอรู้สึกถึงความใกล้ชิดของความตาย เธอเริ่มรู้สึกถึงอากาศที่เปลี่ยนไป อากาศเริ่มขาดหายไป เหมือนมันถูกดูดออกไปจากห้องนี้ และเธอเองก็เริ่มหายใจไม่ออก ร่างของเธอเหมือนจะยุบลงไปในความมืด จนกระทั่งเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ทำให้เธอสั่นสะท้านในทุกอณูของร่างกาย มาถึงแล้ว มันเป็นเสียงของเขา ซีอีโอที่เคยเป็นมนุษย์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคือเงาที่มีแค่ตาแดงข้างเดียว ดวงตานั้นไม่ได้มองเธอ แต่มันมองผ่านเธอไปยังบางสิ่งที่เธอไม่สามารถมองเห็น เธอรู้สึกถึงความเย็นจากดวงตานั้น มันดูดกลืนทุกสิ่งในสายตา เธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ เพราะการมองไปยังแสงแดงนั้นทำให้เธอสูญเสียทุกสิ่งไปในพริบตา ร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแรงลง เหมือนจะสูญเสียพลังไปทีละน้อย จนไม่สามารถขยับได้อีก เธอรู้ว่า สิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่ความตายธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด การมีชีวิตที่ไม่เป็นของตัวเอง การจมอยู่ในความมืดที่ไม่มีทางกลับ และเธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น ไม่ใช่แค่ในโลกนี้ แต่ในโลกที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากมันได้ ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงความเงียบที่ท่วมท้นรอบตัว ทุกสิ่งหยุดลง เสียงหายไป แสงที่เคยสว่างริบหรี่กลับจางหายไป เธอยืนอยู่ในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ร่างกายของเธอไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืด ที่ไม่เคยมีการเริ่มต้นหรือจุดจบ ในความมืดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง มันจบแล้ว เสียงนั้นเบาและเย็นเยือก แต่ในคำพูดนั้น เธอสัมผัสได้ถึงความจริงบางอย่าง ความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ ในที่สุด เธอก็ปล่อยให้ทุกสิ่งหลุดลอยไป เธอไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรต่อไป แต่รู้แค่ว่า ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ กลายเป็นเพียงแค่เงา ในโลกที่ไม่มีการกลับมา เธอก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง และในที่สุด เธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น ส่วนหนึ่งของความมืด ส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ก็ไม่ตาย การเดินทางของเธอจบลงที่นี่ ในที่ที่ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีทางออก และไม่มีสิ่งใดที่เคยคุ้นเคย เพียงแค่ความมืดนิรันดร์ที่ห้อมล้อมทุกสิ่ง และเธอ เป็นส่วนหนึ่งของมัน ตลอดกาล